ากอีมินโฮค่ะ จะต้องได้เจอกันค่ะว่าติดโควิดเนี่ยเสียดายค่ะอยากเจอค่ะ
ในที่สุดเบลล่าก็ได้เจอโอปป้าลีมินโฮแล้วเรามาดูตั้งแต่ตอนต้นกันเลยดีกว่า
ตื่นเต้นมากเลยกำลังจะไปเจอโอปป้าค่ะลีมินโฮค่ะ
วันนี้เรามางานเปิด Fendi Men Boutique ที่ Siam Paragon มีแฟนคลับมาให้กำลังใจโอปป้าเพียบเลย และทุกคนก็น่ารักกับน้องเบลมากๆ เมื่อทักทายแฟนๆ ข้างนอกเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาข้างในเพื่อถ่ายรูปและชมคอลเลกชันใหม่ของ Fendi ก็ถึงเวลาที่โอปป้ามา หลังจากนี้พี่ขออนุญาตให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะ และก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กันในฐานะ Fendi Ambassador ซึ่งถัดจากตรงนี้ก็เป็นการถ่ายรูปกับผู้บริหาร และก็นักแสดงต่างชาติที่มาร่วมงาน โอปป้า gentleman มากขยับที่ให้น้องเบลยืนอยู่ตรงกลาง แถมคอยบังให้รูปออกมาดูดี สรุปง่ายๆสั้นๆ ก็คือพวกเราโดนโอปป้าตกนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่นะคะโอปป้า บ๊ายบาย 사랑해요.